สวัสดีค่ะ ท่านกำลังรับชมข่าวจากตะวันออกทูเดย์ สถานีข่าว 24 ชั่วโมงค่ะ รับชมข่าวที่น่าสนใจกันต่อค่ะ ตำรวจบางละมุง จับหนุ่มบัญชีม้าอ้างเพื่อนขอยืมบัญชีรับโอนเงินค่าข้าวจากแม่ ยันไม่รู้เป็นเงินผิดกฎหมาย วันที่ 27 พฤศจิกายน 2567 พันตำรวจเอกนาวิน สินธุรัตน์ ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรบางละมุง สั่งให้การชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรบางละมุง นำโดยพันตำรวจโทกรพงศ์ สุขวิสิทธิ์ รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวน รวมกับเจ้าที่ตำรวจสน.พหลโยธิน ถือหมายศาลแขวงพระนครเหนือ เข้าจับกุมตัวนายชัยวัฒน์ หรือเจมส์ อายุ 35 ปี เจ้าของบัญชีม้า ได้ที่บริเวณหน้าห้องพักไม่มีเลขที่ ซอยเทพนิมิตร อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี จากการสอบสวนนายชัยวัฒน์ หรือเจมส์ ให้การอ้างว่าก่อนหน้านั้นมีเพื่อนบอกว่าจะให้แม่โอนเงินมาให้ เพราะไม่มีเงินซื้อข้าวกิน แต่ไม่มีบัญชี จึงขอยืมบัญชีของตนเอง เพื่อส่งให้แม่ของเขาโอนเงินมาให้ และให้ตัวเองไปกดเงินมา ซึ่งตนเองยืนยันว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวข้องกับเรื่องการโกงเงินดังกล่าวแต่อย่างใด เบื้องต้นตำรวจจึงจับกุมนายชัยวัฒน์ หรือเจมส์ ตามหมายจับศาลแขวงพระนครเหนือ ในฐานความผิดฉ้อโกงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก่อนควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวน สน.พหลโยธิน ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป